สวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับก็ตอนนี้ผมเดินทางมาจากบ้านไปหาเห็ดนะครับก็เข้ามาสำรวจถ้ำนะครับเราวันก่อนก็เคยมาทำให้กับ เอฟ ซี ได้ชมแต่ผมพูดภาษากลางแต่วันนี้นะครับขออนุญาตนะครับแหลงภาษาท้องถิ่นนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมเข้าไปชมบรรยากาศในถ้ำพร้อมๆกันนะครับมาเดี๋ยว ให้ท่านผู้ชมได้ชมรอบๆนอกกันก่อนนะครับว่า เขาจะดอไปออกบ้านผม จุดนี้เป็นติดกับ บ้านไส้ตันวานะครับนี่บ้านไส้ตันวานี่ครับต้นไม้ใหญ่ๆรากไม้เต้าๆดึกดำบรรพ์เลยนะครับอายุเป็นพันๆปี นะครับอายุเป็นพันๆปีนะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเข้าไปชมบรรยากาศในถ้ำนะครับ บรรยากาศในถ้ำ นะครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาชมอีกคลิปนะครับ พอไล่คลิปแล้วครับไม่ได้มาหลายวันหลายเดือนเลยครับ นี่ครับขอบน้ำ จุดนี้เป็นขอบน้ำนะครับนี่ครับภูเขา นี่ก็เรียกว่าภูเขาเจ็ดยอดนะครับ ภูเขาเจ็ดยอดในตำนาน แต่คนสมัยก่อนเขามา จอดเรือกับสองคนตายายมาจอดเรือกัน มาจอดเรือปั๊บไม่ทีนี้นะครับจะมีน้ำ น้ำท่วมนี่ครับน้ำจะท่วมเลย แต่สมัยก่อนนะจะเป็นน้ำท่วม แต่มาสมัยนี้นะครับ สมัยนี้ก็เป็น ดอนมาแล้วนะครับนะครับ พาท่านผู้ชมเข้าไปชมบรรยากาศนะครับเพราะตอนนี้หน้าแรงหน้าเดินนะครับหน้าเดิน ครับทำหินย้อยโอ้โหสุดยอดเลยครับท่านผู้ชม วันนี้มาพูดภาษาท้องถิ่นนะครับภาษาท้องถิ่นภาษาบ้านๆเรานะครับก็นี้ตั้งเทพระก็มาตั้งหิ้งไว้นะครับ ตั้งหิ้งไว้นี่จุดนี้เป็นรังนก กับรังนกอ่าไม่ใช่รังนกเอ็นนู้นครับรังนกเอ็นกระไกบ้านผม นะครับจุดหินย้อยโอ้โหช่วยมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม วันนี้พาท่านผู้ชมมาชม บรรยากาศโอ้โห สวยงามมากนะครับท่านผู้ชม วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศนะครับหินย้อย สวยงามเลยนะครับท่านผู้ชม นู่นและบนด้วยครับโอ้โห สุดยอดเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ ตอนนี้ผมจะอยู่ในถ้ำนะครับ ถ้ำ กับมาชมบรรยากาศ นี่ครับจุดอินแต่ละโอ้โหสวยงามมากๆเลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมโอ้โหมัน ไกลๆกากเป็ดเลยนะครับนี่ครับไกลๆกากเป็ดเลย จุดนี้จะเป็นน้ำนะครับน้ำเป็นกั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 น โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยกับความสวยงามในถ้ำนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะลอดไปฝั่งนี้ นี่ครับอินน้ำย่อยนะครับ นี่จุดน้ำย่อยนะครับท่านผู้ชมอืม สุดยอดเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะลอดไป ชมบรรยากาศ ในถ้ำนะครับที่ โอ้ พาท่านผู้ชมมาชมโอ้ย โอ้ โอ้โหโอเคเดี๋ยวเข้าไป สำรวจถ้ำด้านบนอีกนะครับเดี๋ยวไป เดินขึ้นไปด้านบน ดูนะครับ โอ้มีเปลือกหอย โอ้รอยถ้ำมันพังนะครับ ท่านผู้ชมรอยถ้ำพัง นี่ครับขอบถ้ำใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชม ถ้ำใหญ่เลยถ้ำนี้ปากปากจะใหญ่นะครับ ปากจะใหญ่ กับโอ้รอยหินเปลือกหอย โอ้ยแต่ล่วงนะวะ มาทำไว้ โอ้ ครับ นี่ครับดัน ถ้ำลูกนี้นะครับนี่ใหญ่โตมากเลยครับ นี่จะเป็นปากถ้ำ ปากถ้ำ ด้านในนะครับ ด้านในวันก่อนไม่โตก้าวไปนะครับ ก็จะมีเปลือกหอยกันกันไว้นะครับ โอเคเดี๋ยว ก็เดี๋ยวเข้าไปเลย สักนิดนะครับ ขอเปิดไฟฉายโอ้ยนกกังเก้ากังเก้า โอ้โหนี่กับเปลือกหอยครับท่านผู้ชม คลิปวันก่อนนะครับที่มาทำอือหือกังเก้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ท่านผู้ชม เปลือกหอยนะครับเปลือกหอย มีใบชายนะครับวันนี้เนี่ยครับ เดี๋ยวเก้าโอ้โห กังเก้า เปลือกหอยใหญ่ๆเลยนะครับท่านผู้ชมเปลือกหอยยักษ์ เปลือกหอยยักษ์นะครับ โอ้โห ไม่ปากไฟใช่ด้วยนี่ไฟใช่ เล็กโอ้โหนี่ครับ นี่ในถ้ำเนี่ยเป็นปากเล็กๆเล็กๆไปเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้ยกังเก่ากังเก่า กังเก่านะครับด้านใน นอกโอ้ยไปไกลนะครับไปไกล ไปไกลไม่มีไฟใช่ นี่รอยปากถ้ำนะครับ ด้านในจะเป็นรอยเล็กๆเล็กๆไปเลยนะครับ อยู่ในถ้ำเขาจะหยดตอนนี้นะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับเดี๋ยวเข้าแก่นี้ก่อน เพราะว่าไม่ได้ปากไว้ใช้มากไว้ใช้ตัวทับมันแก่นิดเดียวเองนะครับ นี่กับเปลือกอ้อย อ้อยในตำนานเลยครับเนี่ยโอ้โหอ้อยกัน อ้อยกันหลวงใหญ่ๆ โอ้โหนี่ครับฟ้าฟ้ามาเว้ย อืมแต่ละตัวโอ้โห เฮ้ย โอเค ก็เข้าไปเลยในถ้ำลูกนี้ลูก เป็นขอบรอง โอ้ยกังเก่าครับกังเก่า นะครับท่านผู้ชม มันจะเป็นอ่าวเลยนะครับจะไม่ก้นนะครับจะเป็นน้ำน้ำน้ำจะท่วม น้ำจะท่วม โอ้ ครับ น้ำจะท่วม อืม เดี๋ยวเข้ามาเลยครับ เข้ามาเลยเป็นคันเป็นคันช่วยหามากเลยนะครับ โอ้โหสุดยอดสุดยอด อืมผู้ชม จะเป็นขอบเลยนะครับนี่ โอ้โหเป็นอ่าวเลยนะครับ นี่จุดนี้เป็นเพดานนี่เป็นพื้นนะครับ พื้น อืม โอ้โหออกออกก่อนนะครับออกก่อน โอ้โห สุดยอดเลยนะครับท่านผู้ชม วันนี้พาท่านผู้ชมมาสำรวจถ้ำ โอ้โหสำรวจสำรวจถ้ำอีกแล้วนะครับ โอเคนะครับ เราจะเดิน เดินทางต่อแล้วนะครับ เดินทางต่อเดี๋ยวไปดู ว่าจุดนู้นจะมีเห็ดเม็ดไม้นะครับ เนี่ยถ้ำลูกนี้ ทำ ทำลูกกระเดียวนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปสำรวจนะครับเพราะคลิปวันก่อนเด็กเคยมาทำให้กับ เอฟ ซี ได้ชมนะครับ ก็เข้าไปไม่มากเหมือนกันนะครับ ก็นานเลยครับก็วันนี้มาให้ ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกนะครับเผื่อ ได้รำลึกถึงนะครับก็บางที่ ก็จุดนี้ ทำเป็นเตเล่งท่องเที่ยวได้นะครับให้นักท่องเที่ยวมาชมบรรยากาศถ้ำนะครับ ก็ใคร อ่าเต ว่าหัวคิดดีๆไอเดียดีๆก็ นำเสนอกันมาได้นะครับนี่ครับ ทำ ทำเป็นเตท่องเที่ยว บรรยากาศแบบสุดฟินเลยกับพานักท่องเที่ยวมา ชมถ้ำเพราะว่า แต่เขาจะยอดมีไร่ถ้ำนะครับแล้วก็มีเฮลด้วยนะครับเฮลวันก่อนเดี๋ยวผมขึ้นไป หน้าบ้านผมจุดนู้นจะมีเฮลลึกนะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราไปห้าเฮดเม็ดกันต่อไป นะครับจะเป็นขอบน้ำเลยนะครับ ขอบน้ำสมัยก่อนนะครับสมัยก่อน น้ำจะท่วมแต่นี้จะเป็นน้ำมันแล้วครับเป็นเล่เลยครับท่านผู้ชม เป็นเล่เลยมีซ่องตายายพายเรือมาจอดกับ เขาถึงตั้งชื่อว่าเข้าเจ็ดยอดนะครับ แต่เราอย่าปุ่นลบไปลบมานะครับเพราะถ้าลบไปลบมาจะออกภาษา อ่าเดี๋ยวจะตกอ่าคอมเมนต์นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปอาเอส กันต่อเดี๋ยวลาลังเข้าจุดนี้เรามาก่อนเคย มาได้เยอะนะครับเห็ดเม็ดแต่ว่าโอ้โหมีคนมาแล้ว อืม เนี่ยเข้า ครับก็มาจอดรถ อาร์ เอส นะวะ อ่าเลย เพื่ออย่างเอ็ดเม็ดนะครับต่อปีแล้ว ปีแล้วจุดนี้เทมาห้า ยังนะครับแต่ รอบนี้ยังไม่รู้มีมีมีแล้วไหม ไม่ดีไม่ดี โอ้ไม่พบเลยครับ วันนี้ไม่เห็นตักดอกทีครับท่านผู้ชม ไม่รู้เฮ็ดมันอยู่ไหน อืม วันนี้มาที่เขาเจ็ดยอด กลางแวะมาสำรวจถ้ำ หล่อมาเฮ็ดแต่ วันนี้ไม่รู้เป็นผือครับไม่ปอบเอสที่ครับตัว อ่า โอ้โหมัน อ่าอยากด้วยเหมือนกันนะครับเอฟซี อ่าอยาก เดี๋ยวตามฟังไปเลย ฟังนู้นเลยที่ เพื่อเจอ โอเค วันนี้เล่านะวะครับท่านผู้ชมเล่าเนี่ยครับมี รถก็มาจอดอาเฮ็ดเหมือนกันครับท่านผู้ชม ก็นะว่าเล่าไม่ได้เลยนะครับได้แก่ท้องดอกครับ โอ้โห เฮ้ยสำรวจ อืม ครับโอเคนะครับก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณที่รับชมแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กับช่องด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ตัวก่อนนะครับคอยเจอกันไหมสวัสดีครับ ก็ขับรถ ต้องตอนนี้อยู่ใต้ตันวานะครับก็เดี๋ยวจะ ข้ามฝากไปทางบ้านผมนะครับบ้านผม โอ้โหน้ำนี่ลดมากเลยครับโอ้แรงโคตรเลยครับเมื่อก่อนจะน้ำเต็มนะครับท่านผู้ชม น้ำเต็มเลยนะครับแต่ตอนนี้น้ำจะ แห้งเลยนะครับเรือแบงท่านผู้ชม เรือแบงนะครับ จุดนี้คือแต่อิน อินล้นวันก่อนนะครับ อินล้น ล้นมากว้างนุ่นเลยอินก่อนก่อนใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็น่าก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับโนอิน ก็กำลังจะล้นอีกแล้วนะครับนะแต่เหมือนฝนฝนตกสักสักตกนะครับฝนตกหน้าหน้านักๆนะครับก็อินนี่คงจะล้นอีกนะครับเนี่ยทำกลอนๆนะครับ ต้องมีวิธีกัน ครับ นี่นะครับ นะครับ มันจะเป็นทะเลครับทะเลโอ้จุดภูเขาเลยครับท่านผู้ชม นี่วิวธรรมชาติเลยนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ท่านท่านผู้ชมได้ชมเลย นี่ครับ รถลงไปบ้านผมเนี่ยครับจุดนี้จุดนี้คือหมู่สามตำบลบ่อหินอำเภอสิเกาจังหวัดตรังนะครับท่านผู้ชม ก็ชาวบ้านก็ อาชีพ ชาวสวนนะครับอาชีพชาวสวน เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถึงเก้าสิบเก้า เปอร์เซ็นต์ ก็ข้าราชการและก็ ทำงานทั่วไปนะครับ มีทั้งสวนยางสวนปาล์ม ที่เดินทางมาถึง แดนบ้านผมเลยครับหมู่สาม เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ชมเลยทางจะไปเลเอวดูเอวกันก่อนนะครับเอวผมขึ้นไป สำรวจเจอเอวลูกนะครับมีบ้านปักพวก นี่ครับ คลิปวันก่อนแต่ผมเคยมาทำนะครับก็ มากับนานาก็เสียไปแล้วนะครับขึ้นไปสำรวจโน่นครับเอวอยู่จุดนู้นแล้วบนนู้นแล้วครับเอว ดำเหมี่ยมเลยนะครับลงมานะครับ ต้องขึ้นต้องปีนขึ้นไหมครับเนี่ยปีนขึ้นไปจุดนู้นเลยนะครับเกือบถึงยอด โอเคนะครับ เดี๋ยวเดินทางกลับ นี่ครับทางขึ้นนะครับทางเข้าเข้าถ้ำอยู่นี่นะครับเนี่ยเดินเข้าทางนี้เลยนะครับตกขึ้นขึ้นไป เข้าในเลว โอเคนะครับโอ้ลาวโอ้พวงยี่สิบหรอนี่แหละที่
เอานี่เอาบอกโต๊ะกันเนาะ
โอ้พวงยี่สิบ โอ้ลูกต่ออ่ะเอาตะพวงที่ลูก มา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 ตะพวงตะพวงโอ้พวงด้วยไป พวงยี่สิบยี่สิบโอ้ป้านป้านป้านลูกต่ออ่อนไหมนี่ เอาว่า นั่นเนอะเอาตะอืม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 ลูกนี้นี่ เอา ตะพวงวัดตะพวงนึง อ้าวโอเค อร่อยจริงไหมกา โอ้โหนะครับ อืมได้แล้ว นะครับทำแต่วันก่อนที่ขึ้นไปทำคลิปนะครับเจอเฮวอยู่จุดนู้นนะครับท่านผู้ชม อยู่จุดนู้นนะครับ โอเคนะครับ ได้ ลูกต่อเลย ครับ เดินทางกลับนะครับนี่ท่านผู้ชม นี่โอ้โหเห็ดเม็ดนะครับ เดี๋ยวมา ดีต้มเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาทานให้กับพี่ได้ชมดูนะครับ ปิดก่อน โอเค นี่ครับ น้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มน้ำชุบ น้ำชุบเห็ดนะครับ อือหือ สุดยอดครับ อืม น้ำชุบ อืม อร่อย